อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารื้อวัวควายนะครับนี่มีหลายสีเลยนะครับเอามาต่อกันนะครับนี่อันนี้สีขาวนะครับนี่นี่วัวสีขาวเอ้ยนี่อันนี้ควายเอ้ยอันนี้ควายขาหักนะครับควายขาหักอันนี้สีส้มไม่รู้จะยืนได้ไหมนี่อันนี้สีชมพูภาษาอังกฤษ pink นี่อันนี้สีส้ม orange อันนี้สีขาว white นะครับอันนี้สีเขียวมะนาว lemon นี่เลมอนนะครับสีเลมอน
เอาสามขาไว้ล่างอะ
ใช่อันนี้สีอะไรครับ
สีเขียว
green นี่ต่อตัวกัน green อันนี้ orange สีเหลือง
ฮะ
เอ้ย
Yellow
yellow สีเหลืองแหมผิดซะแล้วนั่นนี่ก็อันนี้ก็ pink สีชมพูนี่เรามีนี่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 สีแดง red สีแดงโอ้ยล้มกันแล้วครับโอ้โหต่อไม่ไหวนะครับวางใหม่นะครับอือหือเดี๋ยวแก๊งควายนี่เพียบเลยอันนี้สีไหนอีกนะครับอันนี้สีน้ำตาล brown นี่เห็นไหม brown อันนี้สีดำสีดำ black นะครับ black นี่ black สีดำหมดแล้วนะครับสำหรับควายนะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะเอาวัวมาให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆครับกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย